ครับ สวัสดีครับรหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลา วิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไปนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับก็มีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด นะครับ ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แน่นอนครับก็มันเป็นเรื่องต่อเนื่องกันมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่แล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่า ในช่วงท้ายๆเดือนนะฮะของเดือนมกราคมนะฮะมันมีการกระจุกตัวนะฮะของดาวนะฮะอยู่ในภพวินาศของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดาวพฤหัสดาวเสาร์นะฮะซึ่งอยู่กันมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แล้วก็ตามหลังมาด้วยดาวพุธนะที่ซึ่งตามมานะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังมีดาวอาทิตย์มาร่วมด้วยนะฮะสุดท้ายนะครับก็ยังมี ดาวศุกร์เข้ามานะฮะศุกร์เข้ามาในตำแหน่งนี้เป็นเทวีโชคครับนะฮะนำโชคนำสิ่งที่ดีนำเรื่องราวต่างๆมา แต่อย่างว่าแหละครับในภพนี้นะครับมันก็เป็นทุสถานภพภพวินาศนะครับ มันอาจจะ แต่ภพวินาศนี่ผมก็ถือว่าเบากว่าภพอริกับภพมรณะแล้วนะครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่เสียเพื่อได้นะครับนะฮะเสียเพื่อได้นะครับ ถ้าจะเป็นการที่จะเสียอย่างเช่น ในการเสียต่างๆ ถามว่าเสียเรื่องอะไรได้บ้างนะฮะก็อาจจะเสียเรื่องเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะครับ อย่างเช่นเอามีที่มีทางอาจจะเอาเอาดินมาถมหน่อยนะฮะเอาเรื่องเอาตรงนั้นมาเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันย่อมต้องใช้เงินใช้ทองบ้างนะครับ ก็ห้าเจ็ดมาอยู่ด้วยกันนะครับพฤหัส เสาร์นะครับ ย่อมต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับการเปลี่ยนแปลงถ้ามันเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์เนี่ยแน่นอนฮะ มันก็เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยนะครับ การเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยมันก็มีอะไรได้บ้างครับ ปรับปรุงซ่อมแซมแต่ทุกอย่างเนี่ยนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะผมว่ามันเป็นการเสียเพื่อได้นะครับ ก็คือเราปรับไปแล้วเราเปลี่ยนไปแล้ว เราจะใช้ประโยชน์จากมันได้มากขึ้นครับนะฮะก็ยอมรับว่า มันต้องมีเสียมาก แต่ผมว่าเสียแล้วมันก็ยังมีได้อยู่นะครับ เสียแล้วมันก็ยังมีได้อยู่นะครับ แล้วก็ ยังมีจังหวะแล้วก็โอกาสดี เพิ่มเข้ามาในชีวิตนะฮะในหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าคู่ดาวที่มันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจริงอยู่นะครับมันอาจจะดูแปลกๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมดาวมันอัดเข้ามาอยู่กันเยอะเหลือเกินนะฮะแน่นอนครับเวลาดาวมันมาอยู่เนี่ยเป็นคู่ๆกันเนี่ยมันก็จะมีคู่ทั้งส่วนที่เวลาเรามองให้เป็นคู่มันจะมีทั้งคู่ดีคู่ไม่ดีนะครับนะฮะอย่างเช่นเวลาเรามองคู่ดาว พุธกับดาวเสาร์นะครับคือเลขสี่กับเลขเจ็ดมันก็จะเป็นคู่สมพลนะฮะแต่ถ้าเรามองในเชิงของคู่ธาตุเนี่ยนะเราก็จะเห็นดาวอาทิตย์นะฮะกับ ดาวเสาร์อันวันนี้คู่ธาตุไฟนะครับอันนี้นะฮะแน่นอนนะมันก็คงจะเป็นการเร่งเรื่องอะไรต่างๆที่มัน ให้มันเร็วขึ้นอะไรพวกนี้ก็มีมีส่วนอยู่นั่นอยู่นะครับ มันก็ทำให้เกิดการสปีดของเรื่องราวบางเรื่องนะครับแน่นอนนะฮะหรือยังมีอีกดาวหนึ่งอย่างดาวคู่ คู่มิตรนะฮะคู่มิตรก็คือดาวพฤหัสนะฮะกับดาวอาทิตย์อันนี้ก็ มันก็พอเป็นคู่มิตรมันก็จะส่งเสริมเรื่องต่างๆแน่นอนครับการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรต่างๆก็มีไปแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาด้วยแล้วก็อาจจะเป็นการได้แบบที่เรียกว่า ไม่คาดหวังไม่คาดฝันนะฮะเพราะว่า อะไรที่เกิดในภพวินาศเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ไม่คาดไม่หวังแล้วมันเกิดขึ้นนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเกิดมันมันมันไม่ใช่จะมีแต่สิ่งที่ไม่คาดหวังในเรื่องที่ไม่ดีเท่านั้นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเป็นไปในเชิงบวกมันก็มีนะครับเพราะว่า ตัวดาวเองเนี่ยมันก็มีทั้งดาวที่เป็น คู่ที่ดีอยู่ทั้งหลายหลายคู่ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดสิ่งที่ดีๆแบบไม่ตั้งเนื้อตั้งตัวเนี่ยมันก็มีนะครับผมถึงได้มองบอกไว้ตั้งแต่ตอนที่จั่วหัวว่า สำหรับชาวลัคนาราศีกุมแล้วเนี่ยผมว่ามันยังมีเรื่องดีๆรออยู่จริงๆนะครับ คู่อีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่ที่น่าสนใจก็คือคู่ ดาวอาทิตย์นะฮะกับดาวศุกร์นะครับคือเลขหนึ่งกับเลขหกนะครับซึ่งดาวอาทิตย์นะฮะกับดาวศุกร์เนี่ยเขามีกำหนดที่จะย้ายไปในช่วงประมาณ กลางเดือนและท้ายเดือนนะฮะกลางเดือนและท้ายๆเดือนนะฮะก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายไปก่อนในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะฮะย้ายไปอยู่ที่ภพตนุของท่านนะฮะ แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงสิบสี่มีนาคมนะฮะส่วนดาวศุกร์ก็จะย้ายตามไปนะครับในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะฮะ ก็อยู่ไปถึงสิบเก้ามีนานะครับ ช่วงนี้ศุกร์จะค่อนข้างเดินเร็วนะครับก็จะนั่นอยู่นะฮะ แต่ศุกร์ที่ไปอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะฮะได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรื่องที่เป็นสุภะนะฮะเพราะว่าศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะนะฮะและพันธุก็มีแนวโน้มที่ดีนะฮะแนวโน้มที่จะเกิดสิ่งที่ ที่ดีงามเกิดขึ้นแก่ตัวของท่านเองดังนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าสิ่งที่ดีๆมันจะรออยู่ เนื่องจากดาวจะค่อยๆทยอยขยับตัวออกไปเรื่อยๆนะ แม้แต่ดาวพุธเองซึ่งอยู่มานานนะฮะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาก็ยังมีกำหนดที่จะขยับไปในวันที่ เก้า มีนานะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอพ้นเดือนกุมภาพันธ์ไปสักหน่อยเดียวเนี่ย จะเห็นได้ว่า ตำแหน่งดาวที่ขยับออกเนี่ยมีถึงสามดวงแล้วนะฮะ มีถึงสามดวงแล้ว ความอึดอัดคับข้องหรือเรื่องอะไรต่างๆที่มัน เกิดขึ้นในทุกสถานภพในช่วงที่มันอยู่ที่ภพวินาศเนี่ยมันก็จะเบาบางลงครับ สิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าครับ ความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีรอเราอยู่นะครับ เพราะว่าดาวที่ดีนะฮะไปทับ ตัวเรานะฮะมันก็จะส่ง ผลที่ดีนะฮะแล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะครับ ทีนี้มันก็จะเหลืออยู่แค่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ท่านเองที่อยู่ที่ภพวินาศซึ่งตัวดาวพฤหัสเองเนี่ย ก็ท้ายเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะ ย้ายตามไปแล้วนะครับย้ายตามไปแล้วก็จะ ความ บีบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่มันบีบกันมาในห้วงเวลา ยาวนานยิ่งเนี่ยมันก็จะลดลงไปเยอะนะฮะมันจะลดลงไปเยอะนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ในช่วง ใหญ่ๆทีเดียวนะครับก่อนที่วันแน่นอนครับดาวพฤหัสเนี่ยมันจะมีการพักองศาแล้วก็ถอยหลังกลับมาอีกนะครับแต่นั่นมันก็ยังอีกพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวถึงเวลาช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้แจงบอกว่าเออเขาจะพักองศาแล้วจะถอยกลับมาเมื่อไหร่จะส่งผลอย่างไรอะไรทำนองนี้ก็จะค่อยๆชี้แจงแล้วก็บอกกันไปแต่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า อดทนกันอีกสักนิดเดียวนะครับไอ้ความอึดอัดคับข้องหรือก็ได้ สิ่งที่มันรู้สึกว่าอืมทำไมมันแน่นไปหมดในช่วงนี้มันจะเป็นยังไงนะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันจะค่อยๆดีขึ้นครับ อย่างน้อยที่สุดก็คือ ในห้วงเวลามันจะดีขึ้นจริงๆนะครับ ส่วนในเรื่องแน่นอนครับต้องพูดถึงเรื่องความรักกันบ้างนะครับแหมในวันวาเลนไทน์นะฮะ ก็เทศกาลแห่งความรักนะครับก็ ดาวอาทิตย์นะฮะดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิมาได้ตำแหน่งเป็นประตรงนี้เนี่ย แหมมันก็อาจจะยังดีไม่ถึงที่สุดนะครับเพราะก็เป็นความเป็นประนะครับ ก็ ถ้าจะพูดให้เป็นกลอนก็ว่าแม้มิอาจเสพสนและชมชื่นก็จะไม่ลืมคืนวันอันสดใสที่เคยมีมาแต่ก่อนชะร้อนไรแค่นึกถึงก็สุขใจทุกค่ำคืนคนเรานะครับบางทีเราก็หล่อเลี้ยงชีวิตเรา ด้วยความสุข ในอดีตแล้วก็ความคาดหวังถึงความสุขในอนาคตนั่นเองนะครับ ก็ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมเชื่อว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนท้ายๆแล้วนะครับที่ความอึดอัดคับข้องเหล่านี้ก็จะ ค่อยดีขึ้นกว่าเดิมเพราะสุดท้ายมันก็จะเหลือแค่ดาวเสาร์นะฮะเพียงดาวเดียวนะฮะอยู่ในภพวินาศของท่านอดทนกันสักนิดนะครับ ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์และกดติดตามครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปด้วยนะครับ ก็มีบริการดูดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆนะครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้ทาง Line at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด str เจ็ดแปด นะครับ สวัสดีครับ